เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบ้านเจ้าเรือนช่วยปกป้องปกปักรักษาครอบครัวลูกด้วย วาจาใดคำพูดใดที่ลูกล่วงเกินไปลูกขอสมาอภัย ขอให้ครอบครัวลูกอยู่เย็นเป็นสุข
วันเกิดวันที่ 5 ก็คือคุณค่อมชวนชื่น คุณค่อมเองก็คงจะสงสัยมากว่าตัวเขาเองจะเป็นคนเปิดประตูผีได้ยังไง หรือมันจะเกี่ยวอะไรกับเลขวันเกิดของคุณค่อมหรือเปล่า อีกไม่กี่วินาทีจากนี้ไปเราจะได้รู้ความลับจากตัวเลขของคุณค่อมกันแล้วล่ะครับ
คนที่เกิดวันที่5ภายว่าจะเป็นยังไงก็ตามแต่ในใจเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรต้องไวรวดเร็วพอลงมาดูในบ้านเลขที่ 7/775 5 ของน้าค่อมในวันเดือนปีเกิดลงมาอยู่ในฐานะผู้อยู่อาศัย แต่มีเลข7นำหน้าเลข7เนี่ยหมายถึงสิ่งที่มองไม่เห็นหรือการเสียสละนั่นหมายความว่าไหว้พระหรือเป็นคนที่สะสมพระหรือของมงคลเพราะฉะนั้นของเหล่านี้ริวก็เลยเขียนว่าบ้านหลังเนี้ยน่าจะมีอยู่ ค่อนข้างมากอย่างเช่นสะสมพระไว้เยอะหรือได้ของมงคลมาเยอะนะครับโดยเฉพาะเรื่องหลักๆที่ริวห่วงพระภูมิเจ้าที่ที่บ้านดีแต่จะมีคนเจอเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเขียนว่าระวังเป็นคนเปิดประตูผีนั่นหมายความว่าน้าค่อมอาจจะมีอาจารย์หลากหลายที่เข้ามาในชีวิตน้าค่อมแล้วพยายามเอาสิ่งดีๆเข้ามาให้ แต่การเอาเข้ามาให้เหล่านั้นเนี่ยต้องระวังด้วยว่าอะไรที่มันมากเกินเท่ากับเราเปิดประตูผี แล้วทำให้สิ่งที่มันมากเกินแล้วเราดูแลไม่ถึงเนี่ยมันอาจจะทำให้ไปส่งผลให้คนในบ้านเนี่ย พบเจอสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเองนะครับผม
ดูแม่นมากเลยมีทุกอย่างเลยครับถูกต้องหมดเลยครับที่ผมไม่ได้แกล้งพูดนะ
อันนี้
อันนี้เรื่องจริงครับ
ครับ
ที่บอกว่าที่บ้านน่ะคนเห็นนะครับ เขาเรียกอะไรเจ้าที่นะครับ
ครับ
บอกน้าค่อมสบายนะครับไปไหนไม่ต้องห่วงอ่ะบ้านน่ะมีคนดูแล
ใครบอกฮะ
อาจารย์ครับ
อ๋อมีอาจารย์บอก
อาจารย์เขาบอกฮะอาจารย์เขาไปบ้านไงไปส่งผมโอ้น้าค่อมบ้านหลังนี้ดีนะไม่ต้องห่วงเลย มีคนยืนเฝ้าสูงสง่าเลยอ่ะ
เขาบอกลักษณะไหมครับว่าเป็นรูปพรรณยังไง
สูงใหญ่ครับสูงใหญ่ เป็นคนสูงใหญ่เลยครับยืนคุมบ้านอยู่เลยครับ
ผู้ชายหรือผู้หญิงหรือว่า
ผู้ชายครับ ผู้ชายครับ
แล้วคนในบ้านน้าค่อมเองเคยมีใครเจอไหม
มีแต่ว่าแม่ เรียกแม่ยายแม่เมียแม่ยายเจอครับ
ครับ เจอยังไงฮะ
เจอว่าเดินลงมาจากบันไดสองคน ผัวเมียครับ เพราะคนแก่เขาไม่กลัวแล้วเขานอนข้างล่างครับ แม่เจอเลยแล้วแม่ก็ถูกหวยเขาสบายไป
อ๋อ อืม
แต่ส่วนตัวนะเขาไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอครับ
อยากเจอไหมครับ
นะ
อยากเจอไหม
ไม่อยากเจอนะครับแต่ก็ไม่ใช่ไม่กลัวนะครับกลัวครับแต่ก็ไม่อยากลบหลู่ครับ เกเขาให้มาเยอะแล้วพอมาเล่นตลกไปเล่นวัดนู้นวัดนี้เขาก็ให้มา สะสมไปเยอะมากพระคงพระแก่อะไรเนี่ยพระพุทธองค์นี้ผมมีหมดแหละครับ
ที่บอกว่าเยอะนี่มีประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้โหเยอะมากครับ
ถ้านับเป็นองค์นี่มันเ
เป็นพันนะครับ
ป็นพันเลยนะฮะ
ครับเก็บไว้เป็นกล่องเลยเขาให้มาวัดนู้นวัดนี้ไปเล่นเขาก็ให้มาเก็บไป ตั้งแต่อายุ18นะครับเก็บเอาไว้เนี่ย แล้วนี่จะ60อยู่แล้วเนี่ยเก็บไว้เยอะขนาดไหนไม่รู้
แล้วถ้าเป็นองค์ล่ะฮะที่ไม่ใช่องค์เล็ก
องค์ใหญ่ใช่ไหมครับ องค์ใหญ่ก็มีอยู่8นะ8องค์ครับตั้งเอาไว้
โอ้โห
และมีพระพิฆเนศอีกองค์ใหญ่แล้วก็องค์เล็กองค์เล็กอีก
ครับ
ถ้าอย่างนี้ก็เหมือนที่คุณเลียวตั้งหัวข้อไว้ว่าอาจจะเป็นการเปิดประตูผีการที่มีของมงคลหรือว่าพระเยอะเกินไปมันไม่ดีเหรอฮะ
คำว่าบ้านหรือเคหสถานเนี่ยคือหมายถึงบ้านที่มนุษย์เราอาศัยอยู่ก็คือให้เป็นบ้านของคนปกติแต่หลายคนเนี่ยพอเรามีบ้านปุ๊บเนี่ยบางคนไม่ได้อยู่แบบเป็นบ้านครับเอาพระที่ใหญ่กว่าบ้านเก็บรูปปั้นพระต่างๆเยอะเกินไปจนบ้านเนี่ยเปรียบเสมือนวัดเพราะฉะนั้นพอบ้านที่เปรียบเสมือนวัดเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เขาตายไปแล้วเขาอยากได้บุญกุศลเขาก็จะมาขอเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าระวังจะเป็นคนเปิดประตูผีคือทุกอย่างเนี่ยก็จะมีประเดประดังเข้ามาในชีวิตของเราแม้กระทั่งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ถ้าเกิดบ้านน้าค่อมเป็น2ชั้นถ้าเดินขึ้นบันไดไปประตูห้องของน้าค่อมจะใกล้ๆกับบันไดไหม
ใช่ครับ พอขึ้นไปแล้วประตูอยู่ซ้ายมือเลยครับ
ครับเพราะตอนนี้ภาพที่ผมเห็นก็คือว่า ตรงชั้นตรงนั้นน่ะ หน้าห้องมีอะไรสักอย่างคือมันเหมือนมีอะไรคุ้มอยู่หน้าห้อง ก็เลยอยากรู้ว่ามีใครมาทำ
พระมาเจอไปครับ
ครับเพราะตอนนี้ผมเห็นคนยืนเฝ้าอยู่หน้าห้อง
กูจะเข้าบ้านได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เอาเรื่องจริงนะ
ใช่ครับ
ใกล้ๆกับบันไดเนี่ยเขายืนเฝ้าอยู่หน้านั้น ผมเตือนเรื่องหนึ่งเลยแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าปกติแล้วน้าเนี่ยเวลาตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย ภาพที่เขาพยายามบอกให้เรารู้คือน้าค่อมเนี่ยมักจะบอกว่าตัวเองเป็นคนแข็งแรงแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรก็ตามเวลาเดินหรือจับอะไรเนี่ย ไม่ค่อยอยากจับราว ไม่ค่อยจับราวบันไดคือใครเตือนก็ไม่ได้หรอกจะลงขึ้นลงเองทำเองแต่ไม่ชอบจับราว
ใช่ ใช่ครับ จะเดินขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่เคยจับเรา
เขาบอกว่าเมื่อชะตากรรมมาถึงอ่ะเขาช่วยไม่ได้นะ ก็อย่าประมาท สิ่งที่อยู่หน้าห้องหรือสิ่งที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาคุ้มครองน้าค่อมอยู่การที่ให้มาในวันนี้มีเหตุผลเรื่องหนึ่งคือการเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองเป็นเรื่องดีครับแต่ถ้าขึ้นลงบันไดแล้ว น้าค่อมไม่ค่อยจับราวบันไดเขาบอกเลยว่าถ้าเมื่อถึงเวลาเหตุแห่งกรรมที่มันพัดมาเจอกันเนี่ย เขาก็ช่วยไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้สิ่งที่ลูจะขอร้องคือไม่ว่าจะขึ้นลงบันไดอะไรก็ตามนะครับจะเป็นบันไดขั้นเล็กขั้นน้อยจับไว้เถอะครับ มันจะหนักกว่าคนที่เขาล้มหนัก
ขอบคุณมากครับที่เตือนต่อไปนี้ผมจะไม่เดินจับบันไดผมจะเดิน
ครับ
จับราวเหล็กขึ้นไปเลยครับ
ต้องระวังน้าค่อมครับอยากจะพูดอะไรกับเจ้าที่ที่คุ้มครองบ้านเราอยู่ไหมครับ
ก็อยากจะพูดว่า คือผมจะท่องอย่างเดียวว่า เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบ้านเจ้าเรือนช่วยปกป้องปกปักรักษาครอบครัวลูกด้วย วาจาใดคำพูดใดที่ลูกล่วงเกินไปลูกขอสมาอภัย ขอให้ครอบครัวลูกอยู่เย็นเป็นสุขอย่าให้มีอะไรรบกวนเลยส่วนมากจะพูดอย่างนี้เวลาไหว้พระ